สบายดีตอนเช้ามายามกับดักอีกแล้วเพื่อน ไปเบิ่งนำกันว่าจะได้หรือบ่ได้ ลุ้นเบิ่งนำกันยาวๆเด้อไป ไปเลย อ๋อ บ่เห็น โอ้ มานพี่น้อง พี่น้องเบิ่งพี่น้องนี่ โอ้โห มาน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  หลังทำอิฐมานเลยพี่น้อง ฝนตกเด้อ หลังที่สองเบอร์พี่น้อง หลังที่สอง โอ้มานอีกแล้วพี่น้อง โอ้ มาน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  หลังที่สอง ฝนตกเด้อ สองตัว สองตัวแล้ว โอ้ หลังที่สามไม่กิน หลังที่สามบอกกินพี่น้อง ไปเบิ่งหลังที่สี่เด้อพี่น้องเด้อ อ๋อ มาอีกแล้วพี่น้อง มานมานมาน โอ้โห เบิ่งฝนตก เปียกหมด มักคลิปนี้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปเด้อ